ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF Podcast รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่คลี่คลาย รวมไปถึงความขัดแย้งระหว่างประเทศรัสเซียกับยูเครน ที่ส่งผลให้เกิดวิกฤตราคาน้ำมัน และยังทำให้ราคาสินค้าทั้งอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน จนเกิดภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นตามมาอย่างรวดเร็ว โดยยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงในระยะเวลาอันใกล้ สิ่งที่หลายคนต้องพบเจอและกังวลใจคงหนีไม่พ้นเรื่องความผันผวนในตลาดการลงทุน แม้นักลงทุนหลายคนมองว่าการปรับพอร์ตการลงทุนให้เข้ากับสถานการณ์เป็นสิ่งจำเป็น ท่ามกลางความผันผวนจากสถานการณ์ดังกล่าว แต่การปรับพอร์ตการลงทุนตามจังหวะการลงทุนบ่อยเกินไป อาจจะทำให้ผิดพลาดได้ ดังนั้นวิธีการลงทุนที่ดีที่สุดอีกวิธีหนึ่งคือ การจัดพอร์ตการลงทุนโดยมุ่งหวังผลตอบแทนในระยะยาว ซึ่งแม้ในระยะสั้นพอร์ตการลงทุนอาจจะไม่สอดคล้องกับภาวะตลาด ทำให้เห็นผลตอบแทนช้ากว่า แต่การลงทุนระยะยาวก็สามารถเอาชนะตลาด และมีโอกาสทำให้เงินลงทุนเพิ่มมูลค่าในอนาคตได้ เพราะไม่มีสินทรัพย์ลงทุนใดที่ให้ผลตอบแทนได้ดีที่สุดหรือแย่ที่สุดตลอดเวลา ทุกสินทรัพย์ล้วนปรับเปลี่ยนไปตามการเคลื่อนไหวของวัฏจักรเศรษฐกิจ ซึ่งแต่ละสินทรัพย์การลงทุนจะมีช่วงเวลาทองที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนแตกต่างกัน ดังนั้นการลงทุนในระยะยาวที่ต้องอาศัยวินัยและความสม่ำเสมอในการลงทุน ก็จะสามารถทำให้เป้าหมายการลงทุนของเราสำเร็จได้ง่ายมากกว่าการจับจังหวะการลงทุนในระยะสั้น เนื่องจากผลตอบแทนของการลงทุนระยะสั้น อาจได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ อาจทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย สาม ปัจจัยหลักของการลงทุนระยะยาว ปัจจัยที่หนึ่ง เงินลงทุน ซึ่งหมายถึงเงินต้น ยิ่งมีเงินต้นในการลงทุนจำนวนมาก ก็ย่อมมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้มาก แต่หากมีเงินต้นในการลงทุนไม่มาก อาจใช้วิธีลงทุนแบบทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยเพิ่มเงินต้นได้เช่นกัน ปัจจัยที่สอง ระยะเวลาในการลงทุน ถ้าเริ่มต้นลงทุนให้เร็ว ก็ยิ่งมีเวลาให้เงินทำงานหรือเพิ่มผลตอบแทนได้มากขึ้น ยิ่งนานเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะได้รับประโยชน์จากผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น ปัจจัยที่สาม อัตราผลตอบแทนที่จะช่วยให้เงินเติบโตขึ้น ซึ่งเงินต้นเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่สามารถทำให้เงินของเรางอกเงยได้มากเท่ากับการนำผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุน หรือกำไรที่ได้รับไปลงทุนต่อ หรือที่เรียกว่า reinvest ซึ่งเป็นการนำผลตอบแทนกลับไปเพิ่มเป็นเงินลงทุน ยิ่งเพิ่มเงินลงทุนมากขึ้น ก็จะทำให้เงินเพิ่มขึ้นได้หลายเท่าตัว การลงทุนระยะยาว แม้ผลตอบแทนทบต้นในช่วงแรกจะดูน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป พลังของเงินต้นและผลตอบแทนจะทบทวีตัวเพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ลงทุนเดือนละ หนึ่งพัน บาท ลงทุนสม่ำเสมอทุกเดือนเป็นเวลา สิบ ปี โดยได้รับผลตอบแทนปีละ หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่านไป สิบ ปี หลักการแบบผลตอบแทนทบต้น คือไม่มีการถอนเงินออกมาจากการลงทุนเลย คุณจะมีเงิน หนึ่งแสนหก หกหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ซึ่งเป็นเงินต้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และเพิ่มมาจากผลตอบแทนจากการลงทุนอีก สี่หมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท จะเห็นว่าจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นมาจากเงินต้นทุนที่ลงทุนเข้าไปทุกเดือน บวกกับผลตอบแทนที่ได้รับในปีแรก และถูกนำไปลงทุนต่อ คิดผลตอบแทนในปีถัดไปตามระยะเวลาที่ลงทุน ถ้ายังคงลงทุนต่อไปไม่หยุด เงินต้นก็จะเพิ่มขึ้น ผลตอบแทนที่ได้ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ทางเลือกที่ดีสำหรับการลงทุนระยะยาวคือ การลงทุนแบบ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging ซึ่งเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่งในลักษณะทยอยลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนอย่างสม่ำเสมอ ด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันทุกงวด ตามความถี่ที่กำหนดไว้ เช่น รายสัปดาห์ หรือรายเดือน โดยไม่สนใจราคาหุ้น ณ ตอนนั้นว่าสูงหรือต่ำ เมื่อลงทุนไปเรื่อยๆ ก็จะได้ราคาค่าเฉลี่ยของหุ้น หรือราคาของสินทรัพย์ที่ลงทุนนั้น ซึ่งไม่แน่ว่าสุดท้ายอาจจะต่ำกว่าราคาตลาด ณ ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งก็เป็นได้ จึงมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว และถึงแม้การลงทุนแบบ ดี ซี เอ จะไม่ได้กำไรสูงสุด แต่ก็ช่วยลดโอกาสหรือความเสี่ยงจากการขาดทุนแบบกู่ไม่กลับได้ สำหรับประโยชน์ของการลงทุนระยะยาวคือ หนึ่ง การลงทุนในระยะยาวจะช่วยลดความผันผวนของตลาด คนที่ลงทุนระยะยาวจะให้ความสนใจกับผลประกอบการมากกว่าราคาหุ้น หรือมูลค่าต่อหน่วยที่ขึ้นขึ้นลงลง สอง การลงทุนระยะยาวจะมีพลังวิเศษที่เรียกว่าพลังของผลตอบแทน หรือดอกเบี้ยทบต้น ข้อดีอย่างหนึ่งของการลงทุนระยะยาวคือ ศักยภาพในการทบต้น ยิ่งลงทุนอยู่นานเท่าไหร่ โอกาสในการทบต้นและการเติบโตก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น สาม การลงทุนระยะยาวเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนเล็กน้อย การลงทุนระยะยาวไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากๆ ยิ่งเริ่มต้นเร็ว จำนวนเงินในการลงทุนก็จะไม่สูงมากนัก เพราะมีระยะเวลาในการเก็บออมที่ยาวกว่านั่นเอง สี่ การลงทุนระยะยาวสามารถป้องกันความเสี่ยง โดยการกระจายพอร์ตการลงทุน ตามคำกล่าวที่ว่า Don't put all your eggs in one basket หรืออย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนั่นเอง การจัดพอร์ตการลงทุนโดยกระจายการลงทุนไปในหลักทรัพย์ที่หลากหลายอย่างเหมาะสม จึงเป็นวิธีที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากการลงทุนในระยะสั้น และมุ่งหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้นในระยะยาวได้ ห้า การลงทุนระยะยาวสามารถปรับพอร์ตการลงทุนได้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ในการลงทุนระยะยาว เราสามารถปรับพอร์ตการลงทุนได้ตามวัตถุประสงค์ หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลง เช่น การเปลี่ยนแปลงของสถานะทางการเงิน อายุที่มากขึ้น ระดับความเสี่ยงที่รับได้ลดลง หรือเป้าหมายที่เปลี่ยนไปเป็นต้น การตรวจสอบและปรับพอร์ตการลงทุนให้สอดคล้องกับเป้าหมายอยู่เสมอ จะทำให้แน่ใจว่าการลงทุนนั้นยังคงเป็นไปตามแผนหรือเป้าหมายระยะยาวที่วางไว้หรือไม่ หก การลงทุนระยะยาวช่วยในการลดหย่อนภาษีได้จำนวนเงินที่นำไปลงทุนระยะยาว เช่น การลงทุนในกบข กองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนรวมเพื่อส่งเสริมการออมระยะยาว เอส เอส เอฟ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พี วี ดี เป็นต้น การลงทุนรูปแบบนี้เงินลงทุนจะนำมาลดหย่อนภาษีได้ และผลตอบแทนหรือกำไรที่ได้จากการลงทุนระยะยาว ยังจะได้รับการยกเว้นภาษีอีกด้วย ในช่วงเวลาที่ตลาดย่ำแย่นั้น เรามักจะได้ยินแต่ข่าวร้ายที่เกิดจากสภาวะตลาดปรับตัวลดลง และมีโอกาสที่จะเผชิญกับผลตอบแทนลดน้อยลง หรือติดลบเต็มไปหมด ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความกังวลใจหรือหวั่นไหว และทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ การที่จะอยู่กับสภาวะตลาดผันผวนได้นั้น สิ่งสำคัญคือการทำความเข้าใจและยอมรับว่าความผันผวนจากการลงทุนนั้นเป็นเรื่องปกติ และเป็นธรรมชาติของตลาดลงทุน ก็จะทำให้ไม่ตื่นตระหนก หรือหวั่นไหวกับความผันผวนที่เกิดขึ้นในระยะสั้น หรือลดความกังวลใจลงได้ด้วยความเข้าใจ อีกทั้งการจดจ่อกับเป้าหมายการลงทุนระยะยาว จะช่วยให้คุณสามารถวางแผนรับมือกับสถานการณ์ผันผวนของตลาดที่เกิดขึ้นได้อย่างมีเหตุมีผล และประเมินสถานการณ์ก่อนตัดสินใจได้อย่างดี ดังนั้นในยามที่ตลาดผันผวน ควรทบทวนเป้าหมายการลงทุนของตนเอง เพราะในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ